โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาที่ไวน์ที่ เขาเรียกว่าอะไรสะดุดมากก็คือตรงฉลากนะครับ ฉลากน่ารักมากๆนะฮะ มีความเป็นอาร์ตอยู่ด้วย เป็นของออสเตรเลียนะครับ Penley Estate นะฮะ Winery Tolmer ตัวนี้เป็น Cabernet Sauvignon 100% เต็มนะครับ วินเทจ 2020 แต่ว่านะฮะ เมื่อกี้แอบชแวบดู ความรุนแรงของแอลกอฮอล์เนี่ย 14.5 เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นฝาเกลียวนะฮะ มาดูกันว่า จะสำแดงเดชได้น่ารักเหมือนกับ ฉลากหรือไม่นะครับ สีนะครับก็ออกแดงเข้มนะฮะ แดงเข้ม แดงทับทิมเข้ม เกือบจะม่วงเลย เมื่อกี้ตอนเปิดนะฮะ ลอง โนสจาก ขวดดูนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นของแอลกอฮอล์มากนักนะครับ จะเป็นกลิ่นของ ลูกพรุนนะฮะ ลูกพรุน แต่ว่าพอเทลงมาแล้วเนี่ย กลับ กลายมีกลิ่นของแอลกอฮอล์อยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี สวยนะฮะ ก็ยังมีความชัดเจนในลูกพรุนอยู่นะ โอ้ body แน่นนะฮะ แน่นแล้วก็ มี พอผ่าน ลำคอเข้าไปก็จะมีกลิ่นของเครื่องเทศ บางอย่างอยู่นะครับ มีอารมณ์คล้ายๆชะเอมนะฮะ ออกมา มีความเผ็ดอยู่นิดนึงนะครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ โอ้โหไม่เหมือนกับฉลากเลย ออกจะน่ารัก โอเค